สวัสดีครับพวก Car Culture Thailand ในช่วงรถดีชี้เป้า วันนี้ผมอยู่กับรถของพ่อบ้านสายซิ่งครับ นี่คือ Subaru WRX สาเหตุนะครับที่ไม่เรียกคันนี้ว่า Impreza นะ เพราะว่า Subaru เนี่ยเช่นเดียวกับนิสสันนะ นิสสันเนี่ยเขาเลิกเรียก Skyline แล้วนะเขาเรียก GTR ไปเลย Subaru ก็เหมือนกันตัวแรงของ Impreza ได้รับชื่อเป็น WRX ไปเลยนะครับ และนี่คือ WRX เฉยๆเลยนะ Generation แรกครับ รหัสตัวถังเนี่ยคือ VA นะฮะ ส่วนคันนี้เป็นชื่อนะคือ VAG G นี่คือ WRX ถ้าเป็น VAB หรืออะไรอย่างอื่น อันนั้นเป็น STI นะครับ WRX ก็คือตัว 268 แรงม้านะ ตัวเริ่มต้นนะฮะ แต่คันนี้ไม่ใช่ 268 แรงม้านะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ส่วนนะฮะชื่อ WRX นะ มีความหมายนะ ไม่ได้ชื่อโกตั้งมาโกโก้นะ World Rally Experimental นะรถสำหรับการส่งเข้าไปเป็นรถ World Rally นั่นเองครับ ที่บอกว่ามันเป็นญาติกับ Impreza นะ เพราะ Impreza เนี่ยในโฉมเนี่ยบ้านเราเนี่ยไม่มีขายนะฮะ มันจะไม่มีรูสกู๊ปตรงเข้าอินเตอร์คูลเลอร์ Impreza จะเนียนๆเรียบๆแล้วหน้าจะหวานๆหน่อย ตัวเนี้ยบ้านเราเนี่ยเรียกว่าเสือนะฮะ หน้าเสือนะ Impreza เนี่ยชอบมีหน้าแปลกๆนะ เริ่มมาจากGDA นะ ตากลม ตาเหี่ยว หน้าหมู แมว ส่วนตัวนี้เสือนะฮะ ด้านหน้าตานะ ดูไปก็คลับคล้ายคลับคลากับ XV นะ แต่มันไม่เหมือนกันนะฮะ แค่มันใช้ styling ใน generation เดียวกันเท่านั้นนะครับ เรื่องของ part อะไรเนี่ยใส่กันไม่ได้นะ ไอ้รุ่นที่ใส่ได้เนี่ยก็คือ Levorg นะ ซึ่งเมืองไทยก็มีอยู่น้อยมาก Levorg เป็นเครื่อง1,600นะฮะ ส่วนคนที่จะเอา XV มาแต่งนะก็มักจะเอาเครื่องยนต์กลไกเนี่ยของตัว WRX เนี่ยไปใส่นะฮะ ที่บอกว่าสายซิ่งเนี่ยเจ้าของรถเขา confirm มานะว่านี่คือรถสำหรับพ่อบ้านนะฮะที่ซิ่งได้ทุกวัน แน่นอนตีนต้นอัตราเร่งมันอาจจะไม่ได้แรงเหมือนรถไฟฟ้าสมัยใหม่ แต่ถ้าเลย 150 ขึ้นไปแล้ว รถไฟฟ้ากินมันไม่ลงนะฮะ พวกนี้เนี่ยมันไปได้ไกลมากนะฮะและไปได้แรงมากทีเดียว และแน่นอนมันเป็นซูบารุมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่คือรถที่ให้ความมั่นใจในการขับขี่นะ เครื่องยนต์บ็อกเซอร์ที่มีศูนย์ถ่วงต่ำส่งกำลังไปสู่ล้อทั้ง 4 โอ้โห แบบ symmetry นะเพลาเนี่ยอยู่ตรงกลางตลอดเลยนะฮะ สมดุลซ้ายขวาเท่ากันเป๊ะ เพราะฉะนั้นนี่คือรถที่ขับได้มันแน่นอนนะครับ รถรุ่นนี้นะฮะ Subaru WRX 2015 เนี่ย ตอนออกใหม่นะ 2,740,000 นะ 274 เลยนะ รถญี่ปุ่นเนี่ยราคาขนาดนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะ มันต้องมีดีนะ ถ้าไม่มีดีเจ้าของคงไม่ซื้อมานะฮะ ปัจจุบันนี้คันนี้วิ่งไปแล้ว120,000 กิโลแต่สภาพยังดูนิ่งอยู่เลยนะ เจ้าของต้องการจะขาย 1,650,000 บาทต่อรองได้นะฮะ 1,650,000 บาท เรามาดูกันว่าเจ้าของเขาทำอะไรกับรถคันนี้บ้างครับ เริ่มต้นนะฮะกันชนหน้าเนี่ยกันชนเดิมนะฮะ แต่นี่ใส่ลิ้นคาร์บอนมา ส่วนด้านล้อแม็กและยางนะฮะ ล้อแม็กเนี่ยเป็นของ SSR ของญี่ปุ่นนะฮะ GTV 01 5 ก้านขนาด 18 นิ้วนะฮะ แล้วก็มาพร้อมกับยาง Michelin Pilot Sport 5 นะ 245 40 18 นะครับ ใหม่เอี่ยมนะ นี่คาลิเปอร์เบรกนะครับ อันนี้เป็นของ STI ตรงยุคนะฮะ STI ตรงยุค 4 คาลิเปอร์ แล้วก็จานเบรกเนี่ยของออสเตรเลียนะฮะ เป็น floating rotor นะ เป็นจานลอยนะฮะ DBA DBA Disc Brake ออสเตรเลียนะฮะ จานสวยดี ดูเหมือนมีแมวข่วนด้วยนะจาน <laughs> ลายเท่มากนะ ส่วนกาบข้างเปลี่ยนเป็นกาบข้างของเนี่ย Garage Unique ของคนไทยเนี่ยนะ แต่ปั้นมาสวยเลย มีรูระบายความร้อนมา นี่รูจริง ๆ อยู่ตรงนี้เลยนะ ระบายความร้อนจากห้องเครื่องออกมาได้ปื๊ดออกมา ส่วนตรงนี้เนี่ยระบายความร้อนจากเบรกนะไหลออกมา อากาศไหลจากข้างหน้ามาปั๊บไหลผ่านล้อมาออกตรงนี้ชุบสวยมาก เนี่ยตรงนี้เดิมๆนี่ชายล่างนี่คาร์บอนไฟเบอร์ สวยงามนะชายล่างใหม่หมดเลย คาร์บอนไฟเบอร์ มาด้านหลังโป่งเนี่ยโป่งโรงงานนะไม่ต้องทำอะไรเลย สวยงามดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนด้านท้ายนะฮะนี่โดดเด่นด้วย ปีกหลังคาร์บอนนะฮะ งานของ Garage Unique นะครับ ส่วนข้างล่าง โอ้โห ข้างล่างนี่อลังการเลยนะ diffuser นะ ก็ของ Garage Unique แต่เจ้าของบอกว่าตั้งใจทำเป็นพิเศษนะ ตั้งใจทำพิเศษยังไง ตั้งใจทำให้มันเวลาขับแล้วไม่ครูดพื้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย detail ต่างๆเนี่ยนะหลบนะหลบไม่ให้ครูดพื้น นี่ เป็นปีกจริง ๆ เลยนะ อากาศไหลจากนี้ตวัดขึ้นเลยนะ สร้างแรงกดได้จริง ๆ ท่อไอเสียนะฮะ ตัวหม้อพักเนี่ย แล้วก็ตัวปลายเนี่ยเป็นไทเทเนียมแท้นะฮะ อันนี้งานของ Meng Header Turbo นะ ดีไซน์มาให้หลบนะฮะ ไม่แหย่พื้นมากนะ เพื่อให้มันปลอดภัยนะฮะไม่ครูดพื้นนะครับ เรียกว่าทำมาอย่างเนียบครับ เรามาดูขุมกำลังกัน ฝากระโปรงเบามากครับเป็นอลูมิเนียมนะฮะนี่ โอ้โห อันนี้ ถ้าเป็นของตัว WRX ธรรมดาก็จะครอบฝาเป็นพลาสติกมานะ แต่ตัวนี้เนี่ยเปิดมาแล้วนะครับ เพราะนี่ เปลี่ยนอินเตอร์ อินเตอร์ธรรมดามันจะนอนๆอยู่อย่างนี้นะฮะ แล้วลมพัดไม่เข้าไม่ค่อยดีหรอก นี่ตั้งอินเตอร์ขึ้นเลยนะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยเนี่ยลมเข้ามาปั๊บเนี่ย องศาเปลี่ยนมาของ Process West นะ ตั้งรอเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยลดอุณหภูมิของอากาศนะที่เข้าสู่ห้องเผาไหม้ได้ดีขึ้นนะฮะ เยี่ยมเลย เครื่องตัวนี้นะฮะเป็นรหัส FA20 นะ ไม่ใช่เครื่อง EJ แล้วนะ EJ นั่นน่ะอดีตละ แต่ตัว STI ของมันเนี่ยยังใช้เครื่องรหัส EJ อยู่นะ แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องรุ่นใหม่แล้วนะครับ เครื่องรุ่นใหม่มาพร้อมกับนี่การย้ายนะฮะเทอร์โบนะมาอยู่ข้างหน้านะลดจุดศูนย์ถ่วงเทอร์โบลงมาต่ำเลย ทำให้รถเนี่ยน้ำหนัก CG ลงมาด้วยนะฮะ เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นเครื่องที่ทันสมัยตัวหนึ่งของ Subaru เลยครับ ที่บอกว่าทันสมัยเนี่ยเพราะมันทำให้ maintenance ง่ายขึ้นนะฮะ นี่ oil filter ย้ายอยู่ข้างบนแล้ว โอ้โห สบายขึ้นเยอะ ไหน ๆ ก็เปิดมาแล้ว เลยเห็นนะฮะ นี่ นะฝาครอบนะฮะ ปรับ camber ได้นะ ปรับมุมองศาของช็อคอัพได้ ปรับมุม camber ของล้อได้ แต่รถคันนี้ camber ก็ดูตรงสวยปกติดีนะฮะ อันนี้เป็นของ Öhlins นะฮะฟังอยู่กับของจีนนะฮะ ที่คนไทยเรียก Ohlins อ่ะของที่เรียกว่า Öhlins Öhlins จากสวีเดนนะฮะ Öhlins นะฮะสวีเดนของดีครับ เรามาดูภายในของรถคันนี้กัน ภายในบอกเลยว่า Subaru เนี่ยทำได้เรียบง่ายนะฮะ เรียบง่าย ติดจะเชยเล็กน้อยนะฮะตามสไตล์ของ Subaru นะฮะ Subaru เนี่ยข้างนอกเนี่ยดูดุดูดีนะ แต่ภายในเขา เรียบๆนะเสมอมานะครับ ตรงไปตรงมามากๆ ไม่ได้มีอะไรดูแล้วสับสนงงงวยแต่ประการใด เรียกว่าขึ้นมาขับปั๊บรู้เรื่องนะครับ อ่ะจุดที่เขาแต่งนะนี่เขาเปลี่ยนหัวเกียร์นะจากหัวเกียร์ธรรมดาธรรมดานะเป็นหัวเกียร์แบบแต่งซิ่งนะเป็นอลูมิเนียมนะดูเท่เลย ห้องเกียร์นะครับของตัว WRX เนี่ยเป็นเกียร์ CVT นะที่มีชื่อทางการค้าว่า Lineartronic นะครับตัวเนี้ยเขาว่ากันว่าตัวสายพาน CVT เนี่ยเป็นโซ่เหล็กนะฮะที่แข็งแรงมาก รองรับแรงม้าได้ถึง 300 แรงม้านะ ซึ่งรถคันนี้เนี่ยโดย standard เนี่ย 268 แรงม้า แต่เจ้าของบอกว่าแต่งไปพอสมควรเลย มีแรงม้าลงพื้นสุดที่เกียร์พอดี ประมาณ 300 นะฮะ เรียกว่าพอดีพอดีกัน พอดีกันไม่หนีกันนะฮะ ตัวเบาะนั่งนะ เป็นเบาะแบบ bucket seat นะ bucket seat แบบเบาๆ นั่งสบายนะ คนอ้วนๆ อย่างผมเนี่ย ก็นั่งได้ไม่รู้สึกบีบนะ ขึ้นลงสะดวกนะครับ ตรงไปตรงมาดี พวงมาลัย multifunction มาเต็มๆ มี paddle shift นะครับ ลงตัวดี ส่วนตรงนี้นะ ตัวหน้าจอนะครับแน่มีหูมิกกี้เมาส์ซะด้วยนะฮะ เป็นของ Defi นะ สีดำนะครับ ลองมาดูกันนะว่าหน้าตาเป็นอย่างไร นี่ปุ่มสตาร์ทอยู่นี้ปั๊บ แน่ กระพริบปึ๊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 บเซตเป็นสีแดงนะฮะเข้ากันหมดนะ ตรงนี้เนี่ยเป็น oil pressure นะฮะ แรงดันน้ำมันเครื่องนะครับ ตรงนี้เป็น water temp นะฮะ รถซิ่งนะ water temp ต้องซีเรียสหน่อย เพราะว่าเอาจริงนะ water temp เนี่ยนะครับของรถทั่วๆไปมันเป็นเกหลอกนะฮะ ของหลอกๆนะฮะ หลอกนี่คือมันตั้งไว้ มันขึ้นมาถึงเนี่ยเซตไว้100จริงๆ มันไม่ใช่100นะ แต่ถ้าเป็นของ Defi เนี่ยมันขึ้นลงให้เห็นเลยนะ ของจริงนะฮะ ของแท้นะฮะ นี่หน้าจอนะครับหน้าปัดถึง 280 นะ คลาสสิก คลาสสิกตรงไปตรงมา วัดรอบนะ ก็ถึง 6,500 รอบนะครับ เครื่องยนต์เทอร์โบเนี่ยมันรอบไม่ได้จัดมากนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยนะ เครื่องตัวนี้ FA 20นะ ถ้าเทียบกับเครื่อง EJ นะ EJ เนี่ยตัวเทอร์โบเนี่ยมันจะมีแรงบิดสูงสุด ตัวเทอร์โบของ EJ เนี่ยจะมีแรงบิดสูงสุดประมาณ 4,000 รอบ แต่เครื่อง FA เนี่ยว่ากันว่าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 2,000 รอบเองนะฮะ เรียกว่าแรงบิดสูงสุดมาตั้งแต่รอบต่ำขับง่ายนะครับ แรงดีนะ แรงดึงได้ดึงดี ดึงตั้งแต่ต้นนะครับ จอกลางนี่มีอุณหภูมิน้ำมันเครื่อง ตรงนี้นี่ซีเรียสนะ รถซิ่งน้ำมันเครื่องต้องได้ อุณหภูมิต้องดีนะฮะ แรงดัน boost เทอร์โบนี่นะนี่ boost เทอร์โบกดขึ้นเลย แล้วตรงนี้ก็เป็นตัวเปอร์เซ็นต์ของเท้าเรานะฮะ คันเร่งนะว่าเปิดปิดเท่าไหร่ อันนี้นี่เปลี่ยนได้นะ นี่ เปลี่ยนได้ เฮ้ย กินน้ำมันเฉลี่ยโอเคนี่ 10 กิโลลิตร เฮ้ย ใช้ได้ จะเป็นรถซิ่งแท้ๆนะโอเค ใช้ได้เลย นี่ อันนี้อะไรนี่ โอ้ นี่ boost เทอร์โบถ้าอยากดูชัดๆ ต้องอันนี้ โอ้โห ส่วนเบรกมือ <laughs> สายไฮเทคเขาบอกอะไรกันเนี่ย เบรกมือแบบธรรมดา แต่สายซิ่งบอกถูกใจสิ่งนี้นะ เพราะมันควบคุมได้นะครับ เบรกมือไฟฟ้าควบคุมไม่ได้ฮะ ไม่น่าเชื่อ รถดูคันเล็กๆนะครับ แต่เมื่อกี้ผมเซ็ตเบาะผมนั่งนะ ผมย้ายมาที่ผมไม่ขยับเบาะนะ เฮ้ย นั่งได้ครับท่านผู้ชม นั่งได้จริง ๆ นะฮะ เฮ้ยโถโอเคเลยนะ ตัวคุณภาพเบาะนะ ด้านหลังนี่ไม่มีทรุด ด้านหน้าก็ไม่มีทรุดนะ เบาะทำมาดีมากนะครับ เยี่ยมเลย อันนี้นะ อุปกรณ์นะเพื่อความปลอดภัยนะซูบารุเป็นรถยนต์ที่มีมาตรฐานความปลอดภัยอยู่ในระดับดีมากนะของญี่ปุ่นนะ นี่มีตัวล็อกนะกันประตูเปิดเองนะ เวลาถูกการชนด้านข้างนะฮะถือว่าดีแต่มีอันหนึ่งที่เนื่องจากเป็นรถซิ่งนะ ก็อาจจะรู้สึกอันตรายนิดนึงนี่
อะไรนะ
โอ้ยตัดขา
อ๋อ
มีปีก
อ่าก็
อันนี้
ต้องก้าวระวังนะ
ต้องก้าวระวังนะฮะ ไม่งั้นบาดเจ็บนะฮะ มันมีปีก แต่ปีกไม่ได้คมนะ แต่ว่าอาจจะทำให้เลอะได้ สำหรับการใช้งานประจำวันนะ เบาะหลังเนี่ย นี่พับได้นะ 60-40 นะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องการใช้งานนะ ใช้งานได้สบาย เก็บของยาวๆได้นะ เรามาดูข้างหลังกัน เรามาดูกันว่าท้ายรถเนี่ยใหญ่แค่ไหนนะฮะ นี่เปิดด้วยไฟฟ้าปั๊บปื๊ดมา โอเค โอ้โห เนื่องจากว่ามีสปอยเลอร์นะ เวลาเปิดไปนี่มันมีแรงเหวี่ยงเล็กน้อยนะ เขาเลยนะเจ้าของนะ ก็เลยถอดไอ้แผงปิดเนี่ย เพราะว่าต้องมีการกวดน็อตอยู่เรื่อยๆนะ สปอยเลอร์มันดึงไปบ่อยๆ มันก็คลายนะ ต้องคอยขันอยู่เรื่อย ท้ายรถบะ ใหญ่เบ้อเริ่มเลย ใหญ่จริงๆ รถคันนี้นะ ก็ราคานะฮะ1.65 ล้านนะ ราคาตั้ง1.65 ล้าน ราคาพอๆกับ BYD Seal ใหม่ๆ คันหนึ่งนะ แต่คันนี้ขับมันกว่าแน่นอนจากประสบการณ์ของ Subaru ที่ผมเคยมีอยู่ด้วย มันขับดีกว่า BYD Seal แน่นอนนะฮะ เอาละขับเคลื่อน4ล้อเหมือนกัน แรงม้าอาจจะน้อยกว่า แต่รถเบากว่าเยอะนะฮะ รถที่หนักประมาณตัน4นะ BYD Seal ที่ราคาพอๆกันเนี่ยหนัก 2 ตันกว่านะ BYD เนี่ยกินแน่นอนในเรื่องอัตราเร่ง0ถึง100 แต่หลังจากนั้นไอ้คันนี้ แดกเรียบนะฮะ ไม่ต้องห่วงนะเข้าโค้งเข้าอะไรนี่กินขาด เพราะนี่คือรถซิ่งในคราบรถพ่อบ้านดีๆนี่เอง เอาละในเกณฑ์การให้คะแนนนะของ Car Culture Thailand นะครับ มีด้วยกัน 4 หัวข้อด้วยกันคือ หัวข้อแรกนะ ความน่าสนใจน่าสะสมของตัวรถ หัวข้อที่ 2 ความสมบูรณ์ของตัวถังภายนอก หัวข้อที่ 3 ความสมบูรณ์ของห้องโดยสารภายใน และหัวข้อสุดท้าย ความสมบูรณ์ของการขับขี่ครับสำหรับในหัวข้อแรกความน่าสนใจของรถตัวนี้ บอกเลยหายากมากแล้ว และน่าจะไม่มีอีกแล้วนะ รถที่เป็นรถน้ำมันเพียวๆนะครับ ไม่มีระบบไฟฟ้ามาช่วยนะ เป็นเทคโนโลยีของ Subaru ที่ใช้งานมาต่อเนื่องยาวนานนะครับ ในหัวข้อนี้ผมให้เลยครับ 5 ดาวครับ ที่ให้ 5 ดาวนี่ไม่ใช่อะไร รถมันหายากมากนะฮะ น้อยคนนะฮะที่จะซื้อรถคันแค่นี้นะ2.7 ล้านนะฮะสมัยก่อนนะ มันไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะฉะนั้นขับไปเนี่ยไม่ค่อยซ้ำครับ สำหรับหัวข้อที่ 2 ความสมบูรณ์ของตัวถังภายนอก เรียกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถที่เนียบคันหนึ่งเลยสำหรับรถปี 2015 นะ อายุเกือบ 10 ปี เนียบมากนะ อายุเกือบ 10 ปีนี่ถือว่าเนียบมาก วิ่งไป120,000กิโลก็วิ่งไม่เยอะนะ ปีละ10,000โลนิดๆนะ ถือว่าโอเคเนียบมาก ตัวถังต่างๆทำมาดีนะ part นี้ก็เป็น part แต่ง มี part แต่งเต็มลำอ่ะพูดว่าเต็มลำเลยนะครับ ส่วนเรื่องริ้วรอยนะ เรียกว่าน้อยนะ ผมเดินดูรอบคัน ผมหาไม่เจอนะ เจ้าของบอกว่ามีรอยลักยิ้ม ซึ่งก็ยังหาไม่เจอนะ ไม่รู้อยู่ตรงไหนเหมือนกัน หาไม่เจอ เรียกได้ว่าในสภาพตัวถังเนี่ย ผมให้เลยครับ 5 ดาวครับ สำหรับหัวข้อที่3นะความสมบูรณ์ของห้องโดยสารนะต้องบอกเลยว่าห้องโดยสารไม่มีการเก็บเนี้ยบอะไรมาเลย เป๊ะตั้งแต่แรกนะครับเป๊ะเลยนะครับทุกอย่างเป๊ะมากๆนะฮะส่วนนี่เกจของเดฟี่นี่ก็ถือว่าทำมาสวยงามนะฮะดูเป็นมิกกี้เมาส์ดีนะครับเรียกได้ว่าตรงนี้ไม่มีอะไรให้ติเลยนะครับห้องโดยสารสวยมากนะครับเอาไปเลยครับ5ดาว สำหรับหัวข้อสุดท้ายนะฮะเรื่องของการขับขี่เดี๋ยวไปลองขับดูดีกว่าครับว่ามันเป็นอย่างไรไปครับ เอาละตอนนี้ ก่อนจะออกนะฮะเรามาถอยรถกันก็เลยเห็นนะว่าหน้าจอตรงนี้นะหน้าจอถอยเล็กๆแค่นี้นะเจ้ามือถือเล็กๆอยู่ข้างในนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปลองขับกันเพื่อจะพิสูจน์ว่าในหัวข้อที่4มันขับเป็นอย่างไรนะครับ feeling แรกนะฮะแรกสัมผัสเลยนะช่วงล่างนะครับช็อคอัพของ Ohlins นะครับ รถคันนี้ก็โหลดเตี้ยเล็กน้อยนะ ก็แน่นดีนะแต่ว่าไม่แข็งนะครับถือว่าสบายสบาย เสียงเครื่องนะฮะ ที่รอบต่ำๆนะเดินรอบเดินเบาต่ำๆ ก็สบายๆนะไม่ดังนะ มีครางหึ่งๆเล็กน้อย แต่ว่าไม่ได้รู้สึกบึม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 แบบซูบารุในยุคก่อนๆแล้วนะฮะ แตกต่างกันไม่น้อยเลยทีเดียวตรงจุดนี้นะไม่มีความรู้สึกบึมบัมบึมบัมแล้วเจ้าของรถนะฮะบอกผมนะว่ารถคันนี้เนี่ยมาครบเลยนะติดออยเกียร์ออยเครื่องยนต์ทุกอย่างมาครบเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าอุณหภูมิมันจะพร้อมซัดพร้อมซิ่งนะต้องใช้เวลานะฮะต้องดูใจกันก่อนนะฮะพักหนึ่งเลยทีเดียว นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เหมาะสำหรับสาย quickie นะฮะแบบสตาร์ทไปแล้วเดี๋ยวอัดเลยไม่ใช่นะแต่นี้เหมาะสำหรับสายซัดกันยาวๆนะครับ เกียร์นะฮะตัว Lineartronic เนี่ยเกียร์ CVT ก็เปลี่ยนแบบ Manual Shift ได้นะเขามีการจำลองเกียร์ไว้7 step ด้วยกันนะครับ นะเดี๋ยวลองกดเบาๆดูก่อน โอ้โห โอ้โห ดุดันดุดันใช้ได้ใช้ได้ นะ มันไม่น่าเชื่อนี่เกียร์ CVT นะแต่ขับแล้วเหมือน เกียร์แบบธรรมดาเลยอ่ะก็แบบมีเปลี่ยนจึ้ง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 เหมือนกันธรรมดาเกียร์ CVT เนี่ยมันจะอ๋อแล้วก็เร่งไปนะอ๋อเร่งไปเอ้ยนี่ <laughs> เปลี่ยนเกียร์เหมือนเกียร์ทำออโต้ปกติเลยนะรวดเร็วทันใจ รวดเร็วทันใจทีเดียวนะครับหน้าจอเนี่ยก็บอกว่ามันกดคันเร่งอะไรเป็นยังไง เฮ้ยสนุกดีใช้ได้ นะกดเบาๆก็มาเพราะว่า เครื่อง FA 20เนี่ยอย่างที่บอกไปมันสามารถที่จะเรียกแรงบิดออกมาได้เนี่ยตั้งแต่ 2,000 รอบเลยนะไม่ต้องเหมือนกับตัว EJ สมัยก่อนแรงบิดมา 4,000 รอบนะครับเพราะตัวนี้เนี่ยถือว่าขับเนี่ยได้อย่างคล่องแคล่วทันใจมากทีเดียวสำหรับเรื่องอัตราการบริโภคเชื้อเพลิงไม่น่าเชื่อนะเห็นหน้าตาซิ่งๆแบบนี้10 โลลิตรนะฮะ ก็ถือว่าประหยัดนะ10 โลลิตรในเมืองนะฮะใช้ได้ใช้ได้ โอเคนะครับเดี๋ยวขอดองอัตราเร่งแซงดูนะครับไปครับ ว้า และสำหรับนะฮะถ้าต้องการโหมดซิ่งนะฮะ Subaru มีให้เลือกตรงนี้ฮะ SI Drive นะครับถ้ากดตรงนี้นะด้านขวานะครับก็จะเป็น Sport Mode นะฮะ อ๋อตอนนี้เมื่อกี้ Sport Mode อยู่แล้ว ต้องกดตรงนี้ฮะปุ่มนี้นะครับเป็น Sport Sharp นะครับ Sharp นี่ก็คือเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะกดไปปั๊บ โอ้มันพร้อมเว้ย ไป อุ้ย มันตดเฟี้ยวๆเลยนะ แรงแรงขับดีนะฮะขับเหมือนใหม่เลยนะฮะเรียกว่าดูแลและ service มาเป็นอย่างดีดูแลและ service มาเป็นอย่างดีเครื่องแน่นเหมือนใหม่แถม เพิ่มเติมความเหนียวนะด้วยการใส่ oil เกียร์ oil cooler พร้อมพรั่งนะครับส่วนเรื่องของช่วงล่างนะครับส่วนช่วงล่างนั่งสบายนะฮะ ไม่ถึงกับกระด้างนะครับแน่นนุ่มแน่นนะครับการทรงตัวต่างๆปกติดีในแบบซูบารุนะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับเพราะฉะนั้นในหัวข้อนี้นะครับเรื่องการขับขี่นะครับหัวข้อที่4นะครับผมให้เลยครับ5ดาวนะครับเรียกว่ารถคันนี้ perfect จริงๆนะฮะขับเหมือนใหม่ขับเหมือนใหม่ห้องโดยสารสะอาดสะอ้านสวยงามตกแต่งภายนอกอย่างดีวิ่งไปในที่ต่างๆไม่ต้องกลัวครูดใต้ท้องไม่ติดนะฮะทำมาดีเลยนะครับในราคา 1,650,000 บาทนะครับถ้าสนใจนะครับโทรมาครับ 083-227-9000 นะครับ 083-227-9000 Car Culture Thailand ครับย้ำอีกทีนะครับ 1,650,000 บาทครับราคาเดิมนะครับรถ basic เดิมๆ2.76 ล้านแล้วนะครับสมัยก่อนนะครับมาเนี่ยลดไปเป็นล้านนะครับเอาละครับพบกับ Car Culture Thailand ในช่วงรถดีชี้เป้าได้ใหม่นะครับทุกเย็นวันจันทร์นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ